คมดาบสุภาพบุรุษผู้มีฝีมือการต่อสู้ที่ดุดันไม่เกรงใจใคร จนได้รับการขนานนามจากผู้เล่นให้เป็นราชาแห่งออฟเลน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Florentino The Gentle Blade อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆนะครับ Florentino เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะชายหนุ่มผู้ร่ำรวย ดูดี มีเสน่ห์ เขาคือทายาทผู้สืบทอดอันดับหนึ่งของตระกูลฟานแคนแห่งปราสาทโรเซนเบิร์ก ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลผู้กุมอำนาจทางเศรษฐกิจของอาณาจักรนอร์แมน โดยหน้าที่และความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง Florentino รู้ดีว่าตัวเขาไม่สามารถใช้ชีวิตปกติเหมือนกับคนหนุ่มสาวทั่วไปในวัยเดียวกันได้ วันหนึ่ง Florentino ได้สร้างเรือสำเภาสุดหรู พร้อมทั้งเชิญแขกผู้มีเกียรติหลายคนมาล่องเรือ โดยมีจุดหมายเพื่อการเจริญสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรใกล้เคียง และในบรรดาแขกของเรือลำนี้แอสทริดบุตรสาวคนโตแห่งตระกูลโรสก็ได้เดินทางมาด้วย เพียงแวบแรกที่ได้พบกันแอสทริดก็มองว่า Florentino ค่อนข้างเป็นผู้ชายที่ใช้ชีวิตติดหรู และดูพึ่งพาไม่ค่อยจะได้ แต่ด้วยสถานการณ์สงครามในตอนนี้โรเซนเบิร์กจำเป็นต้องพึ่งสถานะทางการเงินของตระกูล Florentino ดังนั้นภารกิจของเธอในครั้งนี้จึงเป็นการอารักขาความปลอดภัยให้แก่ Florentino นั่นเองทำตามที่ข้าบอกและข้าจะทำให้หัวของท่านไม่หลุดจากบ่าแอสทริดได้พูดกับ Florentino ก่อนที่เธอจะหันหลังเดินจากไป ซึ่ง Florentino ก็ได้แต่ยิ้มพร้อมกับพยักหน้าให้อย่างเป็นมิตรเพราะเขาอ่อนน้อมถ่อมตนต่อสุภาพสตรีเสมอ ในที่สุดเรือก็ได้เดินทางกลับมา หลังจากผ่านไปเพียงหนึ่งเดือน มีเพียงสิ่งเดียวที่ทุกคนรับรู้ได้ด้วยสายตา คือการปฏิบัติที่เปลี่ยนไปของแอสทริดที่มีต่อ Florentino เธอมีความสุภาพสุขุม และดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านไปอีกหลายปี เรื่องราวต่างๆ จึงได้ถูกเปิดเผยว่าแท้จริงแล้ว เรือสำเภาของ Florentino เมื่อครั้งนั้น ได้ล่องเข้าสู่เขตแดนของอาณาจักรโอกา และพวกเขาก็ถูกโจมตีโดยเหล่าทหาร ซึ่งถูกอำนาจของอบิสครอบงำ การต่อสู้ทำให้เหล่าองครักษ์รวมถึงแอสทริดได้รับบาดเจ็บและตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน แต่แล้วก็ได้มีชายผู้หนึ่งกระโจนเข้ามาช่วยเธอเอาไว้ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือ Florentino นั่นเอง เขาใช้ดาบเข้าโจมตีศัตรูด้วยท่าทางที่สง่างาม ทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาทำให้ในที่สุด Florentino ก็เอาชนะศัตรูทั้งหมดลงได้ แต่เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบทางการเมืองที่อาจจะตามมา เขาจึงบอกให้ทุกคนสัญญาว่าจะไม่พูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้อีก ทางด้านความสามารถในการต่อสู้ Florentino มีทักษะดาบที่ค่อนข้างแตกต่างจากคำพูดและการกระทำของเขาอย่างสิ้นเชิง นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ Florentino ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในการดวลแบบตัวต่อตัวของเกมนี้นั่นเอง อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาบอกกันหน่อยนะครับว่าใครคือฮีโร่ในดวงใจของคุณ แล้วคุณอยากบอกอะไรกับพวกเขามากที่สุด